ทักทายสบายดี ตอนแรกเด้อพี่น้องเด้ออาหารเมนูอาหารแลงมื้อนี้เนาะ แม่เราซื้อนกมาพี่น้องนี่ก็บ่ฮู้ว่านกอีสังเนาะลกขนไปไหนแล้ว นี่ส่วนปีกระดกไปนี่แหละเนาะ สิเฮ็ดอ่อมอ่อมใส่ทูนพี่น้องมื้อนี้ อ่อมนกโอ้บ่ได้กินด้นแล้วได้เด้ออ่อมนกใส่ทูนนะ ไปทำความสะอาดมันก่อนเนาะ วิธีการนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เผาเลยแหละพี่น้องเอ้ยคันว่าเรื่องนกนะ ทูนเนาะลอกทูนเอาทูนมาล้าง ลืมถ่ายให้เบิ่งตอนตัดทูนพี่น้องเอ้ย ทูนในเฮือนเฮาเองนี่แหละจักหน่อยสิให้เบิ่ง หันเนาะต้นทูน ต้นทูน หลังจากที่พันเป็นตอนแล้วเราก็เอานกมาขัวนั่นนี่เลยเนาะใส่หัวสิไข่ใส่ปลาแดกใส่แป้งนัวเนาะ หลังจากนั้นและกะ ทูนที่เราล้างมาแล้วเนาะก็มาเฮ็ดเป็นตอนเนาะ แล้วก็เอาใส่ลงในหม้อตอนที่หม้อมันฟดๆนี่เลยเพื่อให้ทูนมันเปื่อยแหน่ เฮ็ดเป็นตอนส่ำเรามักแหละเรามักใหญ่มักน้อย ส่วนใหญ่ก็เฮ็ดส่ำนี้ อ่อมใส่ทูนนี่เป็นอิหยังที่ว่าโอ้ยแซ่บพี่น้อง นก หนู หรือว่าสิเป็นไก่ เป็ดก็ได้เนาะอ่อมใส่ทูนแซ่บ สุดยอดสุดยอด ถ้าใส่ผักนางตู่แฮ่งคักแต่ว่ามื้อนี้แม่นมีแต่ผักบัว มีผักนางตู่หรือว่าผักอีตู่บ่มี เอาทูนลงหม้อเลย
อ่า เวียนเวียนมา ปฏิบัติ ใจหัวเนี่ย แนวห้ากูจัก บรินบรินบรินพระเจ้าประคองกิน เอาเอา เอาไว้ เอาปล่อยซ้อนเอา อีแม่เฮ็ดนะ
นี่เนาะ
คนหอมโต
ถองนำข้าวเบื่อลงแล้ว คนบ่ให้มันติดก้นหม้อ ใส่ผักเรียบร้อยพี่น้องใส่ผักหอมแล้วก็ผักบัวลงไปแหละเนาะ ก็คือกันกับเห็ดอ่อมทั่วๆไปหั่นแหละก็เลยบ่ได้ให้เบิ่งขั้นตอนละเอียดปานใดก็สิเป็นอ่อมนกไว้ หอมอะไร ลงเอาโลดนะ แล้วแล้วเนาะหลับเออหลับเพราะว่าอ่อมนกพี่น้องโอ้ยนี่ แล้วเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ของเฮาเด้อครอบครัว channel บ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ